ที่คลองอเงินใหญ่แขวงอเงินเขตสายไหมกรุงเทพมหานครสำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครได้ร่วมลงพื้นที่ในการเปิดทางน้ำไหลกำจัดผักตบชวาโดยมีนายศักดิ์ชัยบุญมารองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยนายอมฤตสุวรรณทิพย์ผู้อำนวยการเขตสายไหมนายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยนายเดชานุตาลัยสมาชิกสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครผู้ทรงคุณวุฒิด้านพืชและอุปนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยและสำนักการระบายน้ำได้ร่วมลงพื้นที่ในครั้งนี้ ซึ่งการดำเนินการเปิดทางน้ำไหลจากเก็บผักตบชวาที่หนาแน่นกีดขวางทางน้ำในพื้นที่คลองอเงินใหญ่คลองหกวาคลองหม้อแตกเขตสายไหมซึ่งเป็นอุปสรรคในการระบายน้ำในช่วงของฤดูฝนและก็จะยังทำให้คุณภาพน้ำดีขึ้นนำไปสู่คลองสวยน้ำใสในอนาคต
ได้รับการสนับสนุนจากท่านรองผู้ว่าการกรุงเทพมหานครท่านศักดิ์ชัยนะครับ กับสำนักงานระบายน้ำ เพื่อทำการลอกผักตบในคลองอเงินทั้งหมดที่ยาวประมาณสี่กิโล แล้วก็จะบวกกับคลองหม้อแตกและหม้อแตกอีกส่วนหนึ่งก็เป็นประมาณหกกิโลนะครับเราจะทำให้สำเร็จ ให้ได้ นะครับตอนนี้ตั้งเป้าหมายไว้ เวลาห้าวัน
คลองอเงินเป็นคลองสำคัญหนึ่งคลองหนึ่งในพื้นที่เขตสายไหมนะครับ เป็นคลองที่ระบายน้ำรับน้ำจากคลองหกวาไปเชื่อมกับคลองสองนะครับ ออกคลองลาดพร้าวไป ตรงนี้มีปัญหาเรื่องผักตบชวาอยู่เป็นจำนวนมากทั้งคลองความยาว หก กิโลเมตรนะครับ วันนี้ทางสำนักงานน้ำก็ได้ร่วมมือกับท่านผอเขตสายไหม นำเครื่องจักรนะครับ เป็นรถงับเป็นรถรถโครงการเพื่อมาขน มาเก็บมาเก็บเจ้าที่มาเก็บแล้วก็มาขนผักตบไป ออกจากกำจัดผักตบออกไปนะครับรถวันนี้วันนี้ทำได้อยู่เจ็ดคันคันหนึ่งก็สี่ สี่ตันนะฮะได้ยี่สิบแปดตันในครึ่งวันครึ่งวันเช้าในจุดเดียวนะครับ เราทำพร้อมกันสี่จุดนะครับ
จริงๆเรื่องคลองเนี่ยเป็นนโยบายของท่านผู้ว่าอัศวินตั้งแต่เดิมนะครับที่จะทำ นะครับตั้งแต่เดิมเนี่ยที่เราคุยกันเนี่ยนะครับครั้งแรกข้อมูลเนี่ย บอกว่าคลองมีประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าคลองนะครับแต่ว่าหลังจากที่ท่านผู้ว่าอัศวินเข้ามาบริหารงานเนี่ยได้มีการให้ทางสำนักงานเขตทางสำนักการระบายน้ำตรวจสอบ จริงๆตอนนี้ได้เกือบ สองพัน คลอง นะครับแล้วยังมีอีกคลองอีกบางส่วนนะครับที่มันหายไปซึ่งเรากำลังติดตามกันอยู่นะครับตอนนี้ระบบคลองทั้งกรุงเทพมหานครเนี่ยมันเชื่อมต่อกันไปหมดนะครับ ปัญหาเร่งด่วนที่ทางท่านผู้ว่านะครับให้ทำก็คือในเรื่องของการ ดูแลเรื่องความสะอาดนะครับเรื่องของการปรับปรุงภูมิทัศน์ นะครับในเรื่องของการดูแลเรื่องน้ำมลภาวะของน้ำน้ำเน่าน้ำเสียเนี่ยอันนี้เป็นนโยบายหลัก สิ่งที่ทำได้ณเวลานี้นะครับก็คือเร่งนะครับเคลียร์วัชพืชนะครับทุกคลองที่มีอยู่นะครับแล้วก็ ดูเรื่องของระบบระบายน้ำของคลองนะครับคลองไหนตื้นเนี่ยอย่างเช่นทางหนองจอกเนี่ยนะครับก็ได้มีการขุดลอกคลองเกือบร้อยคลองครับตอนนี้ก็ทำอยู่ที่ลาดกระบัง นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของคลองสามวานะครับนนทบุรีก็จะทำทั้งหมด นะครับเท่าที่เวลายังมีอยู่นะครับตอนนี้ถ้าเราทำตรงนี้ได้เนี่ยต่อไปเราเราจะพ้นปัญหาเรื่องน้ำแล้งนะครับเรื่องของ น้ำเน่าเสียเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยเราทำระบบคลองทีเดียวนะครับเราไม่ต้องไปเสียเงินงบประมาณในการลงทุนสร้างระบบระบายน้ำให้มันมากมาย